สวัสดีครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับกับผมกล้านะครับในส่องไกลส่องไกลสตอรี่แล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับ เหมือนเดิมฮะเมื่อกี้ได้พูดถึง เคสของสโมสรวันนี้แล้วครับ เดี๋ยวมาพูดถึง พรุ่งนี้บ้างนะครับ AFC Champions League คือโอเคแหละมันมี 3 ทีมลงแข่งก็คือบุรีรัมย์ ก็คือ True Bangkok United แล้วก็ BG ปทุม United นะครับ ซึ่งในเคสของ True Bangkok เนี่ยเขา ไปเยือนนะครับไปเยือนซึ่งก็หมายความว่า เจอคิดฉีเนี่ยแล้วถ้าพวกเขาเก็บ3แต้มเต็มได้กับคิดฉีเนี่ยแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านในต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยและยังมี3แต้มเต็มอีก12แต้มเต็มคือเข้ารอบเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องคิดถึง2เกมสุดท้ายแล้วซึ่ง2เกมมันจะไปเจอกับไอ้เจ้าทีมจากสิงคโปร์อ่ะ Lion City Sailors ถ้าเกิดยังมั่นใจอยู่ว่าจะเอาแชมป์กลุ่มเนี่ยก็เก็บ3แต้มซะเก็บแม่ง2เกมติดเลย15แต้มเต็มแล้วก็ เกมสุดท้ายเนี่ยไปเตะกับทาง สโมสรจากเกาหลีใต้เนี่ยชุนบุก คุณชุนบุกนะครับแล้วเป็นช่วงอากาศที่มันสภาพอากาศแย่ธันวาคมอ่ะก็ส่งชิวๆไปเล่นไปพักผ่อนหย่อนใจกันเป็นหนาวๆกันเล่นๆนะครับผมว่า ทรูแบงคอก ก็เตะวันพุธแบบใสๆไปนะครับส่วน ที่ไทยครับ พรุ่งนี้ คาวาซากิฟรอนตาเล่ครับแถลงข่าวก่อนเกมเรียบร้อยจะปะทะประชันกับ BG ปทุมยูไนเต็ดไฮไลท์คนจับจ้องอยู่แค่เรื่องเดียวจริงๆไฮไลท์มันมีหลายเรื่องนะครับกับเกมนี้แต่ก็โอเค พูดหลักๆก็คือเรื่องนี้แหละเรื่องของชนาธิป สรงกระสินธ์ซึ่งเมื่อช่วงประมาณ สายๆเนี่ยชนาธิปเขาแถลงข่าวก่อนเกมไปแล้วนะครับจับมือกับโค้ชกับโอนิกิไปเรียบร้อยมีภาพสวมกอดกันยิ้มให้กันด้วยนะครับก็จะเป็นกิมมิคสำคัญปกติแล้วเนี่ยการมาพูด ในห้อง Press Conference เนี่ยเขาจะให้กฎเกณฑ์ว่าเป็นกัปตันทีมหรือว่าจะเป็น ผู้นำทีมเนาะซึ่งครั้งก่อนก็เป็นสารัตป่ะที่เขามาถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ครั้งนี้เป็นเมสซี่เจเองเพราะว่ามันมีกิมมิคเนาะเจอทีมเก่าอะไรอย่างนี้ก็จะได้มีพื้นที่สื่อได้แล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเกิดไม่มีพลิกโผอะไรเนี่ยผมว่า DVD เจสวมปลอกแขนเกมนี้ด้วยนะครับผมมอง3เรื่องนะกับเกมเรื่องนี้ครับโดยเฉพาะเรื่องของเมสซี่เจเนี่ยเรื่องของชนาธิปเนี่ย3เรื่องกับเกมนี้นะครับว่าวันพรุ่งนี้ มันคุ้มค่าคนดูแน่ทั้งที่คุณซื้อตั๋วทันเพราะว่ารายงานจากทีมสโมสรบอกว่า โซเอาบัตรขายหมดเกลี้ยงเรียบร้อยทุกตำแหน่งใน home seat เนี่ยเต็มนะครับผมเองก็ไปในเกมเจอตราดมาบรรยากาศอบอุ่นเหมือนเดิมแต่เกมนี้ผมไม่ได้ไปไม่ว่างคือแบบโหบรรยากาศที่ BG แม่งเอาเรื่องอ่ะเหมือนมาพักผ่อนได้นะครับ ก็ผมว่าคนที่ซื้อไปโซเอาเนี่ยแม่งคุ้มแน่ไปดู BG ที่สนามแม่งคุ้มสัตว์นะครับส่วนคนที่ต้องติดตามชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง True นะครับก็คงจะคุ้มเหมือนกันกับการดูเกมคุณภาพแบบนี้อ่ะ ก็ ชนาธิป สรงกระสินธ์3ข้อที่ผมพูดถึงข้อแรกครับ เมสซี่เจ จะฟิตสมบูรณ์ที่สุดในเกมนี้ ผมว่าผมเดานะผมไม่ได้ฟังบทสัมภาษณ์อะไรเลยเห็นแค่ภาพที่ออกตามสื่อ เจจะสมบูรณ์ที่สุดในเกมนี้ ผมมองว่าที่ผ่านมาเขาก็เล่น ให้ BG มาไม่ได้เยอะมากนะครับเกมล่าสุดเจอตราดลงมาเป็นตัวสำรองก็มายิงเรียกความมั่นใจได้1ลูกแต่ก็เจอเกมหนักๆของตราดช่วงท้ายเกมเหมือนกันนะครับหลายคนก็แอบกังวลว่าเฮ้ยเจมึงลงมาทำไมตอนนี้วะนำอยู่ 2-0 คิดอะไรอยู่อาจจะเรียกความฟิตจริงๆหรือเปล่ามันจะเสี่ยงไหมกับการที่เจลงแล้วเจอนักเตะตราดเข้ามาหวดอย่างเงี้ยแต่เจก็เอาตัวรอดมาได้เกมนี้จะคิดว่าเป็นเกมที่เจเนี่ยฟิตที่สุดแล้วแล้วก็เล่นอย่างเต็มที่แล้วก็เชื่อว่าโค้ชธงน่าจะมอบ ความเป็นอิสระความเป็นตัวเองให้เจมากที่สุดตามที่รู้จักตัวเขามาเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ข้อที่2ครับ มันจะเป็นบทพิสูจน์สำคัญเลยว่าการกลับมาของเจเนี่ยกลับมาเพราะว่ากลับมาเป็น ผมเปรียบเป็นหัวหมาก็ทุเรศไปเอาเป็นแบบเอาไม่ถึงราชสีห์เป็นหัวอะไรดีเป็นหัวจิงโจ้เอ้ยไม่ได้เอาสัตว์ใหญ่ๆหน่อยหัวกวางหัวกวางก็ได้อะผม ไม่ได้เปรียบให้มันดูแย่นะแต่แค่ว่าบอกว่าเขาเคยอยู่เป็นลำตัวหรือว่าเป็นหางของราชสีห์มาก่อนแต่การกลับมาเวอร์ชันนี้เนี่ยมันกลับมาเป็นหัวเลยเป็น head ของสัตว์ใหญ่เหมือนกันที่เป็นรองเสือแล้วกันก็เป็นให้กวางเท่ๆสวยๆสง่างามกลับมาเป็นหัวกวางดังนั้นเนี่ยความคาดหวังว่าเขาจะแบกทีมได้มันก็จะมีสูงหน่อยการที่นักเตะเป็นที่รู้จักทั่วโลกเนี่ยแล้วมาเล่นเกมนี้เนี่ยเจอทีมเก่าเนี่ยคนก็จะมองว่าคุณจะสร้างความแตกต่างได้ไหม ซึ่งมันก็ อาจจะเป็นบททดสอบสำคัญของเจหน่อยเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ว่าเจเนี่ย เล่นเก่งจริงๆแต่เพื่อนมันไปไม่ถึงเนี่ยมันก็จะเล่นยากหน่อยก็เลยคิดว่าวันเกมวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นบทสำคัญของเจว่าเขาจะสร้างความแตกต่างให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้ว่า ทิ้งเข้ามาเนี่ยเลือกปล่อยตัวเนี่ยเลือกที่จะไม่มีการไปต่อเนี่ยมันเป็นการที่คิดผิดหรือคิดถูกนะครับและก็3ครับในความคิดเห็นของผมนะครับ เกมนี้ในสายตาของคนญี่ปุ่น จะทำให้ บรรดาแฟนบอลเจลีกมีความมั่นใจกับนักเตะไทยมากขึ้นนะครับ ถามว่ามันมีประโยชน์แบบไหน มีประโยชน์มากนะ บรรดานักเตะไทยที่ค้าแข้งอยู่ใน เจลีกเองครับอย่างเช่นตอนนี้ก็มีเอกนิษฐ์ปัญญานะครับที่เล่นอยู่เนาะเราก็ทราบเป็นอย่างดีแล้วรวมถึงซูเปอร์สตาร์ของเราจากซัปโปโรนั่นคือสุภโชคสารชาติ หลายคนนะครับผมเชื่อว่า60%ยังไม่ค่อยมั่นใจใน2คนเท่าไหร่โอเคไอ้เจ้าเช็คลงมาก็เท่และยิงได้มั่ง assist มั่ง เอกนิษฐ์เองก็ สามารถยิงประตูใน ACL ได้อะไรเงี้ยผมว่ามันก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่ารู้ว่าเจสามารถเล่นได้ดีขนาดนี้เนี่ยมันก็จะสร้างความมั่นใจว่าเฮ้ยเด็กไทยมันยังมีคนหน้าไปอยู่ ไม่ใช่ว่าต้องรอซูเปอร์สตาร์อย่างเจคนเดียวถ้าเจมาเล่นให้ทีมได้ถ้าทีมมันเล่นดีชนะจนสูสีจนแบบต่อสู้ต่อกรกับทางฟรอนตาเล่ได้เนี่ยมันก็จะทำให้เห็นภาพว่าเอ้ยเด็กไทยยังเป็นที่เปิดรับยังเป็นที่เปิดกว้างของลีกเจลีกอยู่แน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้มันคือเกมที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากเนี่ยพรุ่งนี้ถ้าเกิดผมไม่ลืมช่วงเช้าจะมาพูดคุยความพร้อมก่อนเกมกันนะครับขอไปหาข้อมูลหน่อยแล้วก็ฝากติดตามเหมือนเดิมฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe นะครับและดูว่า3ข้อนี้ผมพูดจริงไหมเช่นข้อแรกคือเจมันจะฟิตสมบูรณ์แบบ perfectly every ทุกอย่างจากเกมนี้ข้อแรกนะแล้วก็ข้อ2คือเรื่องของการแบกทีมถ้าเกิดแบกจนเห็นภาพชัดเจนเนี่ยเจก็ได้ภาพที่ดีแล้วก็3คือความมั่นใจของแฟนญี่ปุ่นต่อนักเตะไทยจะเพิ่มขึ้นจากเจคนนี้แหละก็เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงจะเกิดขึ้นจริงไหมก็รอดูวันพรุ่งนี้กันต่อไปนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้พรุ่งนี้มี UCL ด้วยโอ้โหเพียบเลยนะครับเดี๋ยวมาว่ากันต่อพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ